ความรักให้กลายมาเป็นตำนานอันบันลือโลก ของญี่ปุ่น ที่
เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าของเรา อย่าลืมนะคะ เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และเพื่อให้ได้ฟังคลิปก่อนใคร ต้องกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของซาดะอาเบะ หญิงสาวชาวญี่ปุ่น และคนรักของเธอ เขาชื่อว่าคิชิโซอิคิดะ ความรักของทั้งสองคนอาจจะไม่ใช่ความรักชายหญิงที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ หรือซาบซึ้งโรแมนติก หากแต่มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความหลงใหลมัวเมา จนกลายมาเป็นความวิกลจริต ที่เปลี่ยนความรักให้กลายมาเป็นตำนานอันบันลือโลก ของญี่ปุ่นที่ทุกคนไม่อาจจะลืมได้ เราจะพาคุณย้อนกลับไปในสมัยก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อว่าซาดะอาเบะ เกิดวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 1905 เธอเกิดในเขตคันดะของกรุงโตเกียว ซึ่งคันดะในสมัยนี้นั้น ถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดของมหาลัยโตเกียว และปัจจุบันก็เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักศึกษามหาลัยเมจิ และมหาลัยอื่นๆ ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ทางด้านของครอบครัว ซาดะอาเบะ เป็นบุตรคนที่ 7 ของครอบครัว พ่อของซาดะ เขาชื่อว่านายชิเงโยชิ และแม่ของซาดะ ชื่อว่านางคันเซอาเบะ พวกเขาอยู่ในครอบครัวของชนชั้นกลาง พ่อของอาเบะมีอุปนิสัยที่เป็นคนซื่อสัตย์และรักความซื่อตรง ส่วนแม่ของเธอในสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ แม่จะให้อิสระ แก่อาเบะเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะเพราะว่าอาเบะเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวก็ได้ เธอให้อาเบะเลือกได้เต็มที่ในการเรียน และในสิ่งที่เขาต้องการ อาเบะเธอได้เลือกเรียนร้องเพลง และการเล่นดนตรีซาชิเมง ขอขยายความเครื่องเล่นดนตรีซาชิเมง เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบถึงเครื่องดนตรีชนิดนี้ค่ะ ซาซิเมง ในบรรดาเครื่องดนตรีโบราณของญี่ปุ่นทั้งหมดนั้น ซาซิเมง ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อเสียง เป็นเครื่องสายชนิดหนึ่ง มีความเหมาะสมสำหรับการแสดงโบราณมากมาย หลายแบบ เพราะซาซิเมงสามารถผลิตเสียงดนตรีในระดับต่างๆได้ ย้อนกลับมาที่เรื่องของอาเบะค่ะ ในสมัยก่อนนั้นจะมองว่าผู้หญิงที่เรียนวิชาเหล่านี้ ก็เพื่อหวังที่จะเป็นเกอิชาและโสเภณีมากกว่า ที่ทุกคนจะมองว่าเป็นศิลปะ เมื่ออาเบะโตเป็นสาววัยรุ่นอายุได้ 15 ปี ครอบครัวของอาเบะก็เริ่มเกิดปัญหาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหลายคนของอาเบะล้มป่วยจนเสียชีวิต และเหลือเพียง4 คน และอีกทั้งพี่น้องบางคนก็เจ้าชู้ และหลอกเอาเงินจากพ่อและแม่ ในส่วนตัวของอาเบะนั้น เธอก็ถือว่าดื้อด้านพอสมควร เธอชอบที่จะออกจากบ้านไปเที่ยวข้างนอก จนถูกคนรู้จักข่มขืนในที่สุด จนในที่สุด อาเบะก็กลายเป็นผู้หญิงรักสนุก และไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และเมื่อพ่อแม่หมดความอดทนกับเธอ ปี 1922 พ่อกับแม่จึงนำเธอได้ไปขายให้กับซ่องเกอิชาในโยโกฮาม่าเพื่อเป็นการลงโทษเธอ แต่บางคนก็บอกว่า ตัวอาเบะเองนั่นแหละที่อยากจะเป็นเกอิชามากกว่า เพราะเธอคิดว่าอาชีพนี้สามารถจะหาเงินได้ดีและมีลู่ทางที่สดใสในอนาคตของเธอ ในที่สุดอาเบะก็เริ่มงานกับที่นี่เป็นที่แรก เธอเริ่มงานจากหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานของเกอิชา แต่ความเป็นจริงไม่เหมือนกับที่เธอได้จินตนาการวาดฝันไว้ ในนั้นต้องเจอกับโรคอันเลวร้ายของความเป็นเกอิชา อาเบะต้องเล่าเรียนและฝึกอย่างหนักมาก แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม จนในที่สุด อาเบะก็จบลงด้วยการเป็นเกอิชาเกรดต่ำ ซึ่งหมายความว่าเธอต้องให้บริการหลับนอนกับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วย เวลาล่วงเลยถึง 5 ปี จนอาเบะเธอได้ติดโรคซิฟิลิส และในที่สุดเธอก็ได้หันไปเป็นโสเภณีแทน อาเบะเริ่มเป็นโสเภณีที่ซ่องของโทปิตะในโอซาก้า แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ดีขึ้น เธอมีชื่อเสียงที่เป็นตัวปัญหาของที่นั่น อาเบะชอบขโมยเงินของลูกค้า และพยายามที่จะออกจากซ่อง และหลังจากนั้น เธอก็ได้กลายเป็นโสเภณีที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ชีวิตของอาเบะเริ่มตกต่ำขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านครอบครัว พ่อแม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตในเวลาที่ไล่เลียงกัน หลังจากนั้นเธอก็ถูกตำรวจจับ เพราะเป็นโสเภณีที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน เธอมีหนี้สินจำนวนมาก และเป็นเมียน้อยคนอื่น เธอถูกผู้ชายทิ้งอย่างไม่ไยดี และกลายมาเป็นโสเภณีที่แลกกับเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และทั้งหมดที่กล่าวมา นี่แสดงให้เห็นว่าอาเบะมีความอาภัพในเรื่องของความรักและเรื่องราวของชีวิต เพราะที่ผ่านมาเธอไม่ได้สมหวังกับชายใดเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังรู้สึกโหยหาความรัก และพยายามดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อให้ได้มันมา และเธอยังหวังว่าสักวันเธอจะสมหวัง เวลาได้ล่วงผ่านไปจนถึงในปี 1935 ในปีนั้นอาเบะได้ทำงานเป็นแม่บ้านที่นาโกย่า และอีกหนึ่งอาชีพที่เธอทำก็คือเป็นเมียน้อยของนายโกโร่ โอชิยะ ซึ่งนายโกโร่ เขาเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และเขาได้ให้ความสนับสนุนกับตัวอาเบะ อยากให้เธอได้เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร และได้ส่งเธอไปเรียนรู้และฝึกงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่ทำให้อาเบะได้พบกับเจ้าของร้าน เขาก็คือ คิจิโซ อิชิดะ ตอนนั้นทั้งคู่เริ่มมีความรู้สึกพึงพอใจซึ่งกันและกันตั้งแต่แรกเห็น และอย่างรวดเร็ว ทั้งสองได้แอบนัดพบกันเรื่อยมา อิชิดะ เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคน อายุ 42 ปี และเป็นเจ้าของร้านอาหารที่อาเบะทำงานอยู่ หลายคนรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีภรรยาอยู่แล้ว ในร้านอาหารเอง เขาก็คบชู้กับลูกจ้างหญิงหลายคน จึงไม่แปลกใจที่เขาจะเข้าหาอาเบะ ในส่วนของอาเบะ เธอก็รู้สึกชอบอิชิดะตั้งแต่แรกพบเช่นกัน เพราะชีวิตที่ผ่านมาของเธอนั้น ไม่เคยพบผู้ชายที่ดูดี น่าดึงดูดและหลงใหลเช่นนี้มาก่อน ทำให้ในเวลาต่อมา ทั้งคู่จึงมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันอย่างลับๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมา หากทั้งสองมีเวลาว่างที่ตรงกัน หรือมีโอกาสเมื่อไหร่ ทั้งคู่ก็จะไปเปิดห้องที่โรงแรมม่านรูด เพื่อใช้เวลาร่วมกันแบบข้ามวันข้ามคืน พร้อมกันนั้น ทั้งคู่ยังมีการแสดงบทกวีต่างๆเกี้ยวพาราสี เพื่อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน บางทีก็เรียกพนักงานที่นั่นเพื่อมาร้องเพลงเกอิชา ในระหว่างที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน เพื่อดำดื่มกับบรรยากาศที่โรแมนติกมากที่สุด ต่อมากิจกรรมของทั้งคู่ก็เริ่มพิสดารมากยิ่งขึ้น เมื่ออิชิดะพบว่าเขามีความสุขในระหว่างช่วงจังหวะที่กำลังจะขาดอากาศหายใจ ในขณะที่ทุกอย่างใกล้จะสำเร็จ อาชิดะจะให้อาเบะใช้สายสะพายโอบิของกิโมโนของเธอนั้นรัดคอเขาให้แน่นที่สุดก่อนที่จะคลายออก และทำแบบนี้สลับไปสลับมา ทั้งสองสนุกกับมันและตื่นเต้นกับมันมาก ทำให้กลายเป็นกิจกรรมของพวกเขามีสีสันมากขึ้น นานวันเข้า ซาดะอาเบะ เธอก็ได้หลงรักผู้ชายที่ชื่ออิชิดะมากขึ้น แม้ว่าเธอจะผ่านการมีชายหลายคนมาแล้วก็ตาม แต่สำหรับอิชิดะแล้ว เขาพิเศษมากกว่าคนอื่น เธอรักเขามาก มากจนความรักของเธอได้พัฒนากลายเป็นความลุ่มหลงและความหึงหวงมากขึ้น เธอต้องการที่จะได้เขามาเป็นเจ้าของแต่เพียงคนเดียว และมีความรู้สึกไม่ต้องการให้เขากลับไปหาภรรยาของเขา และเธอก็กลัวว่าเขาจะมีผู้หญิงคนอื่นอีก เพราะมันทำให้เธอ กลายเป็นผู้หญิงไร้ค่าสำหรับเขา อาเบะ เธอเริ่มรู้สึกว่าเธอเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เธอเริ่มสิ้นหวัง หากอิชิดะออกตัวห่างจากเธอไป แม้ว่าจะกลายเป็นช่วงเวลาเล็กน้อยก็ตาม เธอเริ่มดื่มเหล้าอย่างหนัก เริ่มจะมีอารมณ์ที่แปรปรวน ครั้งหนึ่ง เธอเริ่มขู่อิชิดะด้วยมีด พร้อมทั้งขู่เขาว่า หากเขามีผู้หญิงคนอื่นอีก เธอจะฆ่าเขาซะ แต่อิชิดะไม่ได้สนใจคำพูดของเธอมากมายนัก คิดว่าเธอพูดล้อเล่นมากกว่า ในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 1936 อิชิดะและอาเบะ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้เช่าห้องในโรงแรมม่านรูดด้วยกันอีกครั้ง เพื่อทำบางอย่างร่วมกัน แบบมาราธอนข้ามวันข้ามคืน การกระทำของทั้งคู่นั้นก็ดูเหมือนจะเป็นปกติเหมือนทุกครั้ง แต่พอถึงคืนที่สอง ที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ทั้งคู่ก็เริ่มใช้วิธีแปลกๆ เช่นการรัดคอในช่วงใกล้สำเร็จ จนเวลาได้ผ่านไป2 ชั่วโมง อิชิดะก็เริ่มทานยากล่อมประสาท เขาทานมากกว่า 30 เม็ดเพื่อลดความเจ็บปวด และอิชิดะก็เริ่มหลับใน และได้เอ่ยเชิงล้อเล่นก่อนที่เขาจะหลับว่า ให้เธอเอาเชือกโอบิรัดคอฉันอีกครั้ง ตอนที่ฉันกำลังหลับ ถ้าเธอรัดคอฉันแล้วก็ อย่าหยุดนะ เพราะถ้าเธอหยุดแล้วก็ ฉันก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันที หลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาเบะได้รัดคอของอิชิดะในขณะที่เขาหลับ เพียงแต่ไม่รู้สาเหตุของการทำนั้น เป็นเพราะความตั้งใจของเธอเอง หรือได้ยินอาชิดะพูดเชิงล้อเล่นนั่น แต่สุดท้ายแล้ว อาชิดะก็ได้ขาดใจตายในภายหลัง อาเบะได้กล่าวความรู้สึกหลังจากที่ได้สังหารอาชิดะว่า หลังจากที่ฉันได้ฆ่าอาชิดะแล้ว ฉันก็รู้สึกว่ามันช่างง่ายดาย ราวกับว่าสิ่งที่เป็นภาระหนักอึ้งได้ถูกยกออกจากตัวฉัน และฉันก็รู้สึกสบายใจ ปลอดโปร่ง ซาดะอาเบะยังอยู่กับศพของอาชิดะหลายชั่วโมงหลังจากนั้น หลังจากที่อาชิดะได้เสียชีวิตไปแล้ว อาเบะเธอก็ได้หยิบมีดทำครัว และได้ลงมือตัดสิ่งที่แสดงความเป็นชายของเขา แล้วห่อมันด้วยปกนิตยสาร จากนั้นเธอก็ได้ใช้เลือดเขียนคำว่าอาเบะคิจิอยู่ด้วยกัน ที่ต้นขาซ้ายของเขา และบนผ้าปูที่นอน เธอยังสลักคำว่าอาเบะไว้ที่แขนซ้ายของเขา เพื่อแสดงถึงความรักของเขาทั้งสองคน เวลาประมาณ 8.00 น.อาเบะเธอได้ออกจากโรงแรม และพร้อมกำชับพนักงานของโรงแรมว่า ยังไม่ต้องไปรบกวนแฟนของเธอนะ เธออยากให้เขาพักผ่อน ซึ่งเวลาก็ได้ล่วงผ่านไปหลายชั่วโมง กว่าที่จะมีคนพบศพของอิชิดะ และอาเบะเอง เธอก็ได้หนีไปจากจุดที่เกิดเหตุได้ไกลมากแล้ว ที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ อาเบะเอง เธอยังพกสิ่งที่เธอได้ตัดไปจากอิชิดะด้วย เธอพกติดตัวในชุดกิโมโนเกือบตลอดเวลา เธอได้ไปเดินซื้อของ ดูหนัง และพักอยู่ในชิกานาวะในโตเกียว อย่างสบายอารมณ์ ตอนบ่ายๆของวันที่ 21 พฤษภาคม ตำรวจได้ข้อมูลจากผู้เช่าห้องรายหนึ่ง ได้ให้ข้อมูลว่า น่าจะเป็นซาดะอาเบะที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ หลังจากที่พวกเขามาที่พักของเธอ อาเบะเธอก็อยู่ที่นั่นพอดี และเมื่อเธอเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้พูดว่า ไม่ต้องมีพิธีการมากมาย คุณกำลังมองหาซาดะอาเบะใช่ไหม ใช่ ฉันนี่เองแหละ ซาดะอาเบะ แต่เหมือนตำรวจจะไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูด เธอจึงแสดงอวัยวะที่เธอตัดมาให้ตำรวจดู อาเบะถูกจับในข้อหาฆาตกรรม พร้อมทั้งหลักฐานผูกมัดทุกอย่าง เธอยินดีและยอมรับสารภาพ พร้อมมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มไม่มีความรู้สึกใดๆ อาเบะ เธอได้กล่าวว่า เธอวางแผนที่จะฆ่าตัวตายหลังจากก่อเหตุนั่นใน1สัปดาห์หลังจากนั้น เธอจึงตัดสินใจไปที่โอซาก้า ไปยังหน้าผาแห่งหนึ่ง บนภูเขาอิโคมะ เพื่อหวังกระโดดลงไป แต่ก็มาถูกจับได้เสียก่อน เมื่อตำรวจถามอาเบะถึงแรงจูงใจในการกระทำในครั้งนี้ ว่าทำไมถึงฆ่าอิชิดะ ซึ่งเป็นที่รักของเธอ อาการของเธอในตอนนั้นดูตื่นเต้น และดวงตาดูเป็นประกาย แล้วเธอก็ตอบว่า ใช่ ฉันรักเขามาก และก็อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขาทั้งหมด แต่เพราะเราไม่ใช่สามีภรรยากัน ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็คงจะต้องมีผู้หญิงคนอื่น ไปเรื่อยๆ ถ้าหากฉันฆ่าเขา เขาก็ไม่มีผู้หญิงคนอื่นอีก และฉันก็สามารถครอบครองเขาไว้คนเดียว ดังนั้นฉันถึงทำเช่นนั้น ซึ่งต่อมาข่าวนี้ก็โด่งดังไปทั่วประเทศ ประชาชนส่วนใหญ่ทึ่งในการกระทำของการก่อคดีครั้งนี้ของเธอ แม้ว่าเวลานั้นญี่ปุ่นกำลังตึงเครียดจากปัญหาทางด้านการเมืองและการทหารจากสงครามที่มีจากประเทศจีน แต่คดีอื้อฉาวของอาเบะก็มีสีสันและพิสดารที่น่าสนใจมากในเวลานั้น เป็นเหตุให้สื่อมวลชนได้เริ่มทำการขุดคุยค้นหาประวัติของเธอ เผยแพร่สาธารณชนที่ต้องการทราบ ไม่ว่าจะเป็นประวัติทางด้านครอบครัว หน้าที่การงาน ชีวิตส่วนตัว อาเบะไม่ได้ตกเป็นเป้าหมายของสื่อแต่เพียงคนเดียว แต่รวมไปถึง นายโกโร่ ผู้ที่อาเบะให้ความเคารพรักในฐานะอดีตคนรัก เขาก็ได้ถูกตำรวจตรวจสอบ ว่ามีส่วนร่วมในการก่อคดีครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งต่อมาแม้ว่าจะได้รับการปล่อยตัว แต่เขาก็ได้ลาออกจากหน้าที่การงาน ตำแหน่งทางด้านการเมือง หลบหน้าและหายไปจากสังคม ทางด้านภรรยาของอิชิดะนั้น ก็อับอายขายหน้า เมื่อได้รับทราบข่าวการตายของสามีของเธอ เพราะเธอเองแทบไม่รู้มาก่อนเลยว่า สามีมีความเจ้าชู้ และในส่วนของร้านอาหารของอิชิดะก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ทางด้านของโรงแรมที่เกิดเหตุ ได้กลายเป็นที่ดึงดูดลูกค้าที่ส่วนมากเป็นคู่รัก และเพื่ออยากมาใช้บริการ โดยเฉพาะห้องที่เกิดเหตุดังกล่าว ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ วันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 1936 การพิจารณาคดีของอาเบะก็ได้เริ่มขึ้น เธออยู่ในชั้นศาลในสภาพสวมหมวก เพื่อใช้ปิดบังใบหน้าของเธอ ซึ่งทางศาลก็ได้อนุญาตเป็นพิเศษ ในวันนั้นมีประชาชนทั่วไปก็ได้แห่ไปดูการพิจารณาคดีจนแน่นศาล ในศาลนั้น อาเบะได้กล่าวถึงความรู้สึกของเธอที่มีต่ออิชิดะไว้ว่า ฉันมีสิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือ ฉันถูกสังคมเข้าใจผิดว่า ฉันเป็นโรคจิตหื่นกาม ไม่เคยมีผู้ชายของชีวิตของฉันที่เหมือนกับอิชิดะ แน่นอนว่าฉันเคยมีผู้ชายที่ฉันรัก และมีบางคนที่ฉันหลับนอนโดยที่ไม่คิดเงิน แต่ไม่มีใครที่จะทำให้ฉันรู้สึกเหมือนที่ฉันทำกับเขา การพิจารณาคดีเป็นไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากซาดะอาเบะเธอยอมรับทุกข้อกล่าวหา ส่วนหนึ่งเธอคงหวังว่าศาลจะพิจารณาโทษประหารชีวิตแก่เธอ เพื่อที่เธอจะได้ไปอยู่กับอิชิดะ ทางด้านทนายความของอาเบะได้อ้างว่าลูกความของตนเป็นคนวิกลจริตหรือบ้า เพื่อหวังให้ศาลได้ลดหย่อนโทษให้ ในปี 1936 ในวันที่ 21 ธันวาคม ผลของการพิจารณาคดีคำตัดสินของศาลได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นั่น เมื่อศาลได้พิจารณาคดีตัดสินโทษของซาดะอาเบะเพียงจำคุกเป็นเวลา 6 ปี และผู้พิพากษาได้สรุปว่าเธอมีอาการทางจิต และการจำคุกในระยะเวลาดังกล่าว ก็น่าจะเป็นการเพียงพอในการฟื้นฟูสภาพจิตใจเพื่อให้เธอได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง อาเบะถูกคุมขังอยู่ในสถานกักกันคุกหญิงจังหวัดโทชิงิ และเธอก็เป็นนักโทษมีพฤติกรรมชั้นดี ชอบศึกษาพุทธปรัชญา ซึ่งต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษ และในที่สุดในปี 1941 วันที่ 17 พฤษภาคม ซาดะอาเบะก็ถูกปล่อยตัว ซึ่งวันที่เธอถูกปล่อยตัวนั้น ซึ่งเป็นวันครบรอบ 5 ปี ในวันที่เธอก่อคดีฆ่าอิชิดะ หลังพ้นโทษมาแล้ว เธอก็กลับตัวใหม่ พร้อมทั้งได้ทำการเปลี่ยนชื่อสกุลและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทางด้านสังคมของประเทศญี่ปุ่นนั้นก็ไม่ได้ลืมเลือนในการกระทำของเธอ เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เธอก่อขึ้นสำหรับซาดะแล้ว หลายคนรู้จักก็คือ เป็นคนที่มักมาก โรคจิตมั่วเซ็ก และเป็นต้นเหตุทำให้ชีวิต ต้องไปติดอยู่ในคุก และชีวิตของอาเบะก็ไม่ได้ราบรื่นมากนัก สังคมไม่ได้เปิดโอกาสให้เธอแก้ตัว แม้ว่าจะทำงานที่ไหน ก็จะถูกไล่ออก ถ้าหลังจากที่นายจ้างรู้ตัวจริงของเธอซาดะอาเบะต้องทนความอัปยศนี้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการนำบทสัมภาษณ์และชีวิตประวัติของเธอมาเขียนเป็นหนังสือ ทั้งที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเธอ พร้อมกันนี้คนทั่วไปไม่ว่าจะไปไหน ก็มีแต่คอยล้อเลียน ทางด้านครอบครัว และคนรู้จักก็ได้ตัดขาดไม่ยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเธอ เวลาผ่านไปจนถึงเดือนสิงหาคมปี 1970 ซาดะอาเบะได้หายสาบสูญไปจากสังคม หลังจากนั้น ข่าวคราวของเธอก็ค่อยๆได้จางลงและเลือนหายไป บ้างก็กล่าวว่าอาเบะเปลี่ยนชื่อและนามสกุลและแต่งงานใหม่ แต่สุดท้ายก็ต้องหย่าร้าง เมื่อผู้เป็นสามีมาทราบความจริงในภายหลัง บางก็ว่า เธอได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว และอีกหลายๆคนก็ว่า พบเห็นเธอบวชเป็นชีในวัดแห่งหนึ่งในคันไซ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริง ซึ่งต่อมาหลายปีในสังคมญี่ปุ่นได้เปิดกว้างมากขึ้น เรื่องของซาดะอาเบะไม่ได้ถูกรุมประณามเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว แต่กลับเธอได้รับการชื่นชม เทียบได้ว่าเป็นวีรสตรี ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการลุกขึ้นขบฏ ที่ผู้หญิงญี่ปุ่นจำนวนมาก มีความปรารถนาและต้องการเจริญรอยตาม เพราะส่วนใหญ่แล้ว ผู้หญิงได้ตกอยู่ภายใต้การกดทับของวิถีชีวิตว่า ที่ผู้ชายเป็นใหญ่เสมอ มานานหลายศตวรรษที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคดีของซาดะอาเบะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ